สำหรับหมายที่ผมมาลงนะครับมันเป็นหมายที่อยู่ริมคลอง น่าจะเป็นถนนสุขสวัสดิ์นะครับ หมายนี้เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมขี่รถ เลาะตามคลองมาเรื่อยๆเจอจุดสวยๆผมก็เลยแวะลง ก็จะมีน้าๆตามมาทีหลังก็จะคนสองคนตามมาเรื่อยๆ เนี่ย เป็นหมายคลองธรรมชาตินะครับ คลองนี้ก็น่าจะยาวพอสมควร แต่น้าๆบอกว่าลงได้ตลอดคลองเลย สามารถลงเบ็ดได้ตลอดทั้งคลองนะครับคลองนี้ ขอแค่มีที่จอดรถเหมาะๆก็วันนี้เราก็จะอยู่กันไม่นานนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมเอาเบ็ดมาแค่3คัน ก็จะมาเช็คหมาย ดูว่าจะมีตัวให้ชมไหม ก็วันนี้ก็จะเป็น ลองเทสเหยื่อด้วย ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันเรื่อยๆนะครับวันนี้ ครับผมวันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆหมายนะครับ วันนี้ อันนี้ก็จะเป็นนาๆนะครับ ที่เขาก็มาตกข้างๆกัน หมายคลองธรรมชาติครับ เป็นนาๆ เราจะนั่งตกชิงหลิวกันนะครับ หมายจุดนี้ก็จะสามารถตกชิงหลิวได้ เป็น นั่งตกชิงหลิวกัน ส่วนผมก็จะเป็นตกหน้าดินครับตะกร้อหน้าดินครับ เดี๋ยวไปดูกันยาวๆนะครับ วันนี้ จะมีแต้มให้ชมหรือเปล่านะ ครับผมตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงแล้วนะครับ 11 โมง ตอนนี้ผมก็ลงเบ็ดได้ 2-3 รอบ ประมาณ 2-3 รอบแล้วแหละ เนี่ยมา 3 คันครับวันนี้ หมายสวยครับหมายนี้หมายสวยเลย จะมีแต้มสวยๆให้ชมหรือเปล่านะครับก็ติดตามชมกันไปยาวๆก่อนเลย ก็ผมก็น่าจะอยู่ไม่นานครับรายนี้ ก็จะอยู่ไม่นาน ก็ถ้ามีแต้มสวยๆหรือ ปลาเข้าเรื่อยๆก็น่าจะ กลับเร็วหน่อยวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปชมกันเรื่อยๆยาวๆเลยครับ เขตพื้นที่นนท์นะครับ อ๋อ มาแล้วครับแต้มแรก อยู่ไหมเนี่ย อยู่ครับ เป็นตะเพียน แต้มแรกเรามาแล้วครับเป็นตะเพียนนะครับเพียนสวยๆเลย หมายนี้อากาศร่มเย็นดีนะครับรถใหญ่สามารถจอดได้นะครับหมายนี้ สำหรับจุดที่ผมลงตอนนี้รถใหญ่จอดได้รถใหญ่เข้าถึงเลย เพราะว่ามีร่มรองรับ ร่มไม้ใหญ่ พื้นที่ตรงนี้มันจะร่มอยู่นะครับ ร่มเป็นร่มใหญ่เลย ก็จะน่าจะร่มตลอดทั้งวันครับสำหรับหมายนี้ ก็จะเหมาะกับ สายตกชิงหลิวสายตกชิงหลิวก็เหมาะนะครับหมายนี้เพราะว่าพื้นที่ลงมันก็ค่อนข้าง สบายอยู่ ไม่ชันมากครับ ก็จะนั่งริมตลิ่งได้เลย
ตะเพียนแล้ว
น่าจะใช่แหละ
ตะเพียนนะดึง
ตะเพียนแล้ว
ตึกตึกตึกเนี่ย
บางทีก็ปลานิลนะปลานิลใหญ่บางทีดึงไงเล่นๆอ่ะ
วันนี้ใหญ่ ลากยาว ดึงเบ็ดร่วงมาเลย
แก้เหงาแก้เหงากระมัง
โอเคครับเหยื่อหมด ทีนี้ก็จะเป็น กลับบ้านกันทีนี้ ก็ประมาณนี้นะครับก็จะเป็น ปลาตะเพียนซะส่วนมากเลย บางช่วงก็ถ่ายไม่ทันนะครับเพราะว่ามัน จะกิน ทีน้อย ก็จะเป็นตะเพียนนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บเบ็ดกลับบ้านกันละ คลิปนี้ก็สั้นๆครับไม่ยาวก็แนะนำหมายเด็ดๆอีกหมายหนึ่งเลย ครับผมครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเป็นคลิปแนะนำหมายอีกหมายหนึ่งก็ละแวกแถวนนท์ ก็จะเป็นหมายคลองมหาสวัสดิ์นะครับ วันนี้ก็ยังไม่เจอนะครับไม่เจอปลานิลเลยก็จะเจอเป็น ปลาตะเพียน ปลาตะโกกประมาณนี้ครับสำหรับหมายนี้ไม่เหงาครับไม่เหงา ก็ตอนนี้ผมก็ เหยื่อหมดแล้วก็คงจะต้องกลับ ก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปคลิปหน้าผมจะไปที่ไหนก็กดติดตามไว้เลยนะครับขอบคุณครับ